ตั๊กศิริพรหมดความอดทนร้องหนุ่มกรรชัยผ่านรายการโหนกระแส ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ชีวิตด้วยกันมาอย่างยาวนานสำหรับสองดาราตลกสามีภรรยา ตั๊กศิริพรและนุ้ยเชิญยิ้ม แต่ล่าสุดได้เกิดเหตุที่ทำเอาหลายคนตกใจจนขำ เพราะตั๊กได้ออกมารายการโหนกระแส และหวานให้กรรชัยกำเนิดพลอย ช่วยจัดการกับพฤติกรรมคุกคามของนุ้ย โดยที่คลิปนี้เป็นคลิปที่ตั๊กถึงกับปิดหน้าปิดตาไปหาหนุ่มกรรชัย เรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับร่างกายตัวเอง เนื่องจากตอนนี้ทนอยู่กับผัวไม่ไหว ผัวสะกิดอยู่ตลอดเวลา และตามประกบอยู่ทุกที่ แม้กระทั่งตอนยืนแปรงฟันอยู่ ผัวยังเข้ามาประกบหลังแล้วก็ป้าบป้าบ ลักษณะเหมือนจั่วลม เมียก็หลบซ้ายหลบขวา เจอเข้าไปเยอะๆก็ไม่ไหว ด้านตั๊กศิริพรบอกว่า ไม่ไหวเลยพี่ มันเกิดขึ้นทั้งกลางวันกลางคืน อย่าว่าแปรงฟันเลย ขนาดหนูเป็นโควิดนะพี่ บอกมันว่าเดี๋ยวจะติดนะ เดี๋ยวติดนะ ผัวมันยังบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่แมส ใส่แต่แมสข้างบนไม่ใส่แมสข้างล่าง หลังจากนั้นสองวันมันก็ติดโควิด เดี๋ยวพี่ช่วยตามคู่กรณีแล้วเรียกมันมาเคลียร์กับหนูได้ไหมคะ ผัวชื่อนุ้ย ส่วนตอนแปรงฟันนั้นทำเอาช่วงนั้นร้องเพลงไม่ได้ เพราะเหงือกอักเสบ มันกระแทกกระแทกอย่างนี้ อย่างล่าสุดที่หนูใส่ชุดรัดเปี๊ยะสีเหลือง หนูก็โดนอีกแล้ว หนูไม่เคยแห้งนะพี่ ชุดนี้โดนกระชากขาด งานนี้ตั๊กก็พูดไปขำไป แต่ เอ็ม วี พี ต้องยกให้หนุ่มกรรชัย ที่ไม่หลุดคาแรคเตอร์พิธีกรโหนกระแสเลยสักนิด ขำหนักจนถึงขั้นเพื่อนๆเข้ามาบอกว่า ตั๊กทำแบบนี้ไม่ใช่เมียที่ดีแล้ว เพราะเอาผัวมาเผากลางโหนกระแส บางคนก็แอบเห็นใจนุ้ยที่เอาเรื่องจริงมาพูดกันกลางรายการสดแบบไม่เซ็นเซอร์เลยนะเนี่ย